อ่าครับส่วน ซัมซุง ตัวนี้นะครับ อ่าหลังจากที่เรากดเปิดนะครับ อ่าพอเรากดเปิดนะครับ กดสตาร์ทปุ๊บนะครับอ่าเครื่องไม่สามารถที่จะประมวลผลได้ จากนั้นมานะครับ อ่าระบบหน้าจอนะครับอ่าก็จะมีไฟกระพริบ ออกทุกดวงเลยนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุผมจะพาเข้าไปดูเลยนะครับ อ่าสาเหตุอันดับแรกนะครับ เกิดมาจาก pressure วัดระดับน้ำนะครับเนี่ยครับ <coughs> หนึ่งอ่าช็อกเก็ตมันอาจจะสกปรกสอง pressure อาจจะเสียนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับไม่สามารถประมวลผลได้นะครับ และอาการต่อมานะครับ ระบบถูกความชื้นนะครับอ่าอาจจะเอาไว้ในห้องน้ำนะครับ เกิดความชื้นอ่าระบบถูกความชื้น เกิดไฟกระพริบขึ้นมานะครับ <coughs> อ่าระบบไม่สามารถอ่าทำงานต่อไปได้นะครับว่าเพราะฉะนั้นถ้าอาการไฟกระพริบนะครับอ่าพอเรากดเปิดนะครับ กดเปิดกดสตาร์ทนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟจะกระพริบเต็มหน้าจอให้ไปเช็คดูที่ pressure วัดระดับน้ำแล้วก็ดูว่ามันถูกความชื้นหรือเปล่านะครับทำให้มันแห้งสนิทดีๆนะครับ